กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครสำหรับโบรกของ in option นั่นเองนะครับวิธีการสมัครนะครับง่ายมากๆเลยนะครับ เมื่อพี่ๆได้ลิงก์แบบนี้แล้วนะครับให้เรากดคลิกไปที่ลิงก์เลยนะครับลิงก์ตรงนี้นะนะครับกดลิงก์สมัครไปเลยครับเมื่อกดเสร็จแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับหน้าตาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม first name นะครับให้พี่ๆใส่นะครับ ชื่อจริงของพี่ไปเลยนะครับเช่นพี่ชื่ออะไรก็ภาษาอังกฤษก็ใส่ไปได้เลยนะครับใส่ไปเลยนะครับสมมุตินะครับ last name ก็เหมือนกันครับเป็นชื่อจริงนามสกุลนะครับ ใส่ไปเลยครับอ่ะสมมตินะครับ password นะครับแนะนำว่าใส่เป็นชื่อเราก่อนก็ได้ครับแล้วก็ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับมีตัวเลขนะครับหรือมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็เบอร์เรานะครับ นะแบบนี้นะครับทั้งสองอันเนี่ยครับต้องใส่รหัสเดียวกันนะครับผมพี่ๆจำให้ได้เลยนะใส่ตัวเลขอะไรไปนะครับอ่ะสมมตินะผมใส่แล้วกันนะครับสมมตินะครับอีเมลเหมือนกันนะครับส่วนอีเมลตรงนี้เนี่ยเราใส่เป็นอีเมลของเราเองนะครับเราใส่ไปได้เลยนะครับเป็นอีเมลที่เราจำได้แล้วก็ใช้งานอยู่จริงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของประเทศของเรานะครับเราเลือกเป็นประเทศไทยนะ นะครับให้พี่เลือกเป็นประเทศไทยนะครับครับเมื่อพี่เลือกประเทศไทยเสร็จแล้วนะครับต่อไปใส่เบอร์มือถือของเรานะครับพี่ก็ใส่ไปได้เลยนะครับเป็นเบอร์มือถือนะครับตัวนี้ก็เป็นเงิน ยู เอส นะครับแล้วก็เลือกเดือนวันวันเดือนปีของเรานะครับครับเลือกวันเดือนปีของเรานะเราเกิดเดือนไหนครับพศอะไรนะครับก็เลือกไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเดือนนะครับวันที่นะครับใส่ไปได้เลย กดติ๊กถูกทั้งสองช่องนี้นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดตรงที่ confirm ได้เลยครับ account ได้เลยครับเสร็จสิ้นแล้วกดตรงนี้ครับผมตรงช่องสีเขียวๆพี่เห็นไหมครับ อ่านะครับตรง consent อ่า confirm account ตรงนี้ไปเลยนะครับก็คือพี่กด confirm ลงทะเบียนไปได้เลยนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับมันก็จะเข้าสู่หน้าระบบอย่างอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับมาดูหน้าตาในส่วนของ หน้าล็อกอินนะครับเมื่อหน้าล็อกอินตรงนี้นะครับวิธีการกดง่ายมากๆเลยนะครับให้พี่กดเข้าหน้าลิงก์เหมือนเดิมก่อนก็ได้ครับหรือหน้าของทางแอปนะครับแล้วกดตรงมุมบนขวามือตรงนี้นะครับมุมบนขวามือของเรานะครับ นี่นะครับมุมบนขวามือนะที่เป็นรูปคนนะครับตรงนี้เลยมุมบนขวามือตรงนี้นะครับพี่พี่กดไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะมีเขียนว่าล็อกอินอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับก็กดล็อกอินไปได้เลยแค่นี้เองทีนี้เราก็ใส่ในส่วนของรหัสของเราที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับหรืออีเมลนะครับนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับพี่พี่จะได้หน้านี้นะครับเป็นหน้าในส่วนของ Account ของเราหรือบัญชีจริงของเรานะครับจะมีเงินบอกอยู่ตรงซ้ายมือนะครับเป็นเงินของเราเองนะครับอ่าโอเคนะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากราฟกำลังวิ่งอยู่นะครับสกุลเงินอะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปส่วนวิธีการเติมเงินเข้าพอร์ตเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้การสมัครก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ